รัฐบาลมอสโกเตือนรัฐบาลเกาหลีใต้หลังแสดงความไม่พอใจอย่างหนักจากการที่เกาหลีเหนือส่งทหารไปยังประเทศรัสเซียค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย ว่านางสาวมาเรียซาคาโรวาโฆษกหญิงกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียกล่าวถึงการที่เกาหลีใต้เตรียมตอบสนองต่อการรายงานข่าวกรองที่ระบุว่าเกาหลีเหนือส่งทหารเดินทางไปรัสเซียแล้วไม่ต่ำกว่า สามพัน นายเพื่อรับการฝึกฝนเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้าร่วมการสู้รบในยูเครนโดยเธอบอกว่ารัฐบาลโซลจะต้องคำนึงถึงผลกระทบด้านความมั่นคงหากตัดสินใจมีส่วนร่วมกับสงครามในยูเครนค่ะ ทางด้านซาคาโรวานะคะกล่าวว่ารัสเซียจะตอบโต้ทุกการกระทำที่ก้าวร้าวซึ่งส่งผลให้พลเมืองรัสเซียต้องเจ็บปวดและถูกคุกคามและยังเตือนอีกว่าเกาหลีใต้ไม่ควรแสดงท่าทีอยู่เคียงข้างยูเครนซึ่งเป็นรัฐก่อการร้ายพร้อมทั้งขอให้รัฐบาลโซลคำนึงถึงความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจวัฒนธรรมและการค้าที่มีร่วมกันค่ะ สำหรับข้อมูลข่าวกรองของเกาหลีใต้เรื่องทหารเกาหลีเหนือค่ะทางด้านซาคาโรวาก็ยืนยันว่าเป็น fake news และเป็นเพียงการโฆษณาชวนเชื่อเท่านั้นและรัฐบาลมอสโกไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดเกาหลีใต้ต้องไม่พอใจกับความร่วมมือระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือค่ะ